มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชนาธิปเปิดใจเพิ่งรู้ข่าวใหญ่ ย้ายซบแชมป์เจลีกได้ค่าตัวมหาศาลค่ะ หลังจากมีกระแสข่าวว่าแมสซี่เจชนาธิปสงกระสิน กัปตันทีมชาติไทยเตรียมย้ายออกจากสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะคะ ไปร่วมทีมคาวาซากิฟอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีก สี่ จาก ห้า สมัยหลังสุดค่ะ ล่าสุดนะคะวันที่ เจ็ด มกราคมแมสซี่เจชนาธิปสงกระสินได้เดินทางไปร่วมงานครบรอบ สิบห้า ปีแสนสิริอะคาเดมี่ ชนาธิปเปิดใจครั้งแรกถึงกระแสข่าวการย้ายทีมครั้งนี้ว่า ก็เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์อีกหนึ่งสิ่งในชีวิตตัวเองเหมือนกัน ซึ่งตัวเองก็เพิ่งจะทราบเมื่อไม่นานมานี้เหมือนกันกับสิ่งที่รู้ก็คือ คาวาซากิฟอนตาเล่ แต่ไม่คิดว่าจะมาซื้อเราจริงๆ ซึ่งทุกอย่างคอนเฟิร์มจากทีมแล้วก็น่าจะชัวร์แล้ว ชนาคุงนะคะกล่าวอีกว่าถ้าหากได้ย้ายทีมจริงๆ ก็ต้องขอขอบคุณ คุณลุง ระวิ โหลทอง ประธานที่ปรึกษาสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ที่ให้โอกาสได้ย้ายไปเล่นในเจลีก และต้องขอบคุณสโมสร คอนซาโดเล่ ขอบคุณประธานสโมสร สตาฟโค้ช นักเตะ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่ทำให้รู้สึกอบอุ่น ตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมวันแรกค่ะ สิ่งที่เราตั้งเป้าหมาย ถ้าย้ายไปก็คือต้องคว้าแชมป์ให้ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาคาดหวังและผมก็คาดหวังเช่นกัน ผมทราบดี ดีลนี้จริงๆ ช่วงหลังเกมรอบรองชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ที่ชนะเวียดนาม ซึ่งเอเย่นของผมได้บอกว่าดีลมาก่อนแล้วสักพัก แต่ไม่อยากรบกวนผม และอยากให้คุยกันหลังจบทีมชาติมากกว่า สำหรับเรื่องค่าตัวในการย้ายทีมนั้น ส่วนตัวไม่สามารถเปิดเผยตัวเลขได้เป็นเรื่องของทางสโมสร แต่ก็อาจจะเป็นค่าตัวแพงที่สุด เป็นสถิติใหม่ของนักเตะไทยคิดว่าน่าจะมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท อย่างไรก็ตามไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้ หลายคนมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ